สวัสดีครับ พบกันนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ วันนี้ครับมาเกี่ยวข้าวนะครับ มาเกี่ยวข้าวนะครับที่ นามองนี้จะทำ มี เป็นสวนผสมด้วยนะครับ ซึ่ง คันนาก็จะมี ปลูก สารพัดไม้ผลนะครับ <laughs> ก็เริ่มปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะอยากกินอะไรก็ปลูกไอ้นั่นแหละครับ ก็มีกล้วยใหญ่โตแล้วกล้วยก็ ออกเครือแล้วก็มีนะครับ ต้นแค ดอกแคสีชมพูนะครับ แคสีชมพูนะครับ นะครับ ก็รถเขาเกี่ยวให้แต่เช้านะครับ มาไม่ทันนะครับ เกี่ยวก่อนนะครับ นี้นะครับ ส่วนคันนาผมก็จะปลูกนะครับคันนากว้าง3 เมตรนะผมจะปลูกคละเคล้ากันไปมีกล้วยมี มะม่วงมีทุกอย่างครับอาริสก็มีไม้ป่าก็มีขี้เหล็กนะครับ ส่วนคันนา จุดนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ ก็รอดู ปีต่อไปนะครับ เราก็ปลูกแค่เราดูแลได้ก่อนนะครับ ส่วนกล้วยก็ปลูก 5-6 เดือนก็ได้ผลแล้วนะครับ กล้วยนะครับ ออกลูก ออกหลานเยอะนะครับ วันนี้ก็พบกันที่ทุ่งนานะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็มาลงมือเกี่ยวข้าวสักทีหลังจากที่รอคิวว่าตั้งนานนะครับ รอคิวกันมาตั้งนาน กำลังได้เกี่ยวสักทีนะครับ เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับ เกี่ยวพร้อมๆกันนะครับแถวนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้าวที่เกี่ยวข้าว ก็ทำนา ไว้กินบ้างนะครับ ก็ขายบ้างไว้ เก็บไว้ให้ค่าลงทุนนะครับ ทำไปนะครับก็ เราก็ทำได้ดูแลต้นไม้เราไปด้วยนะครับ ส่วนโซนนี้ลดลงเกี่ยวไม่นานนะครับกลัวจะ จม <laughs> นี่ดินขี้เลนเยอะนะครับ มีน้ำแฉะรถไม่กล้าลงเดี๋ยวเราลงมือเกี่ยวเองครับวันไหนวันหลังก่อนนะครับลงมือเกี่ยวเองก็ได้นะครับ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับ ตอนบ่ายนะครับ บ่าย ตอนบ่ายหลังจากรถเกี่ยวเสร็จนะครับ ผมก็มา หอบเฟืองหอบฟางนะครับ หอบเฟืองใส่ ในโคนต้นไม้นะครับ ในคันนาของเรานะครับ เพราะป้องกัน จะได้มีความชื้นไว้นานหน่อยเพราะระบบน้ำยังไม่มีเลยนะครับแล้งนี้จะรอดไหมก็ไม่รู้นะครับ ระบบน้ำไม่มี แต่ว่าเอาเฟืองฟางเก็บความชื้นไว้นะครับ เดี๋ยววันหลังก็มาอีกนะครับมา หอบใส่นะครับโคนต้นไม้นะครับ ก็การใส่ฟางคลุมต้นไม้โคนต้นไม้ก็มีดีเยอะสองอย่างนะหนึ่งคลุม ได้รักษาความชื้นไว้นานสองหญ้าจะไม่เกิดนะครับ หญ้าจะไม่งอกออกมานะครับวัชพืชนะครับ นะครับ ก็จะเดินกลับมา อีกก็จะกลับแล้วครับอีกจะกลับแล้วนะครับ ดูสวยงามมากครับหอบฟางใส่เมื่อกี้นะครับ สวยงามมากทีเดียวครับ ต้นมะริดก็ ออกยอดดีมากจังนะครับ ออกดีเลย นี่ครับต้นมะริด แต่ว่า ดูว่าไม่มีระบบน้ำจะรอดกว่ารอดอยู่ได้ไหมผ่านปีนี้ก่อนแล้งนะครับ ผ่านแล้งปีนี้ได้ไหมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ จะให้เพื่อนๆดู ผมก็มีต้นละมุดมาเลนะครับ มาเลมา ละมุดมาเลนะครับ ก็มีฝรั่งกิมจูนะครับ กล้วย นี่ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะกำลังออกเครือนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ ผลงานนะครับผลงานได้กินก่อนเพื่อนนะครับตอนนี้ ส่วนนู้นก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับนู้นนะครับ ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เจอกันใหม่